นะครับไปทำบุญลงทานบริจาคเพื่อฉุดดึง สมาชิก เอฟ ซี นะครับให้มีโชคมีลาภ นะครับเพราะเราต้อง ให้มีพุทธคุณมีพลังนะครับ ให้เป็นที่พึ่งของ เอฟ ซี ให้เขา ปลดล็อกชีวิตมีเงินใช้หนี้ใช้สินนะครับในแนวทางได้นะครับก็จะทำอย่างนี้ก็สามารถทัก inbox เพจบอกว่าเช่า ท้าวเวสนะครับก็เข้าห้องแนวทางของอาจารย์ได้ด้วยเช่นกันนะครับก็ มีสองช่องทางนะครับดูดวงก็ได้นะแต่ดูดวงก็ ถามว่าอยากดูไหม อาจารย์ อยากปฏิเสธมากๆแต่ว่าคือเอาคนที่ติดตามจริงๆอยากดูเราอยากปลดปล่อยอยากหาทางให้เขาจริงๆคือมัน เวลาไม่มีเลยนะครับถ้าได้ดูนะเวลาไม่มีนะคือมัน นะคือเราไม่ได้ทำอย่างเดียวนะครับมันไม่ได้ทำอย่างเดียวเนาะนะถ้าไปอยู่ต่างจังหวัดเมื่อไหร่นะจะจะไปเปิดสำนักให้ให้เต็มอยู่นะครับตอนนี้ก็ อยู่ในกรุงเทพอยู่นะครับทุกคนเป็นกรกาฬสินธุ์ก็จริงนะประมาณนี้เนาะอ่ะ อ่ะทักทายกันนะครับ ทักทายกัน อ่ะขอคนละแชร์อ่ะตอนนี้น่าได้เวลา เก้าโมงสิบสี่นาทีหลังจากนัดทุกคน อันนี้ขอเอาเลิกเอาชัยขอให้ทุกคนดันให้หน่อยนะครับเอาเอาเลิกเอาชัยนะครับเอาเลิกเอาชัย ขอดันเอาเป็นเลขมงคลนะครับขอให้คนดูสักเก้าเก้าเก้าพอนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนช่วยดู นะครับได้ดูแนวทางฟรีนะเพื่อเอาไปซื้อลอตเตอรี่ นะเขาขายแล้วล่ะชุดใหญ่และก็แนวทางรัฐบาลเขาก็เปิดแล้วล่ะนะเต็มๆน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะเริ่มนะบางแห่งก็เปิดแล้ววันนี้นะเต็มรูปแบบก็คือวันที่สิบเพราะฉะนั้นอย่าว่าโอ้ยอาจารย์อั้น นะครับนะอาจารย์ให้ยังไม่อั้นนะครับทุกคน เพราะเหลืออีก เป็นอาทิตย์นะครับนะหวยออกวันอังคารที่สิบหกนะครับวันนี้เพิ่งวันที่เจ็ด นะครับวันนี้เพิ่งวันที่เจ็ดนะ เราต้องบริหารจัดการของตัวเองนะครับฝากดันฝากดันนะครับฝากดันให้คนได้ดู เพื่อบางคนก็ นะที่เห็นว่าขอแสดงความดีใจกับ เอฟ ซี ที่มีโชคที่สามตัวแตก นะยังมีคนไม่เห็นไม่เข้าถึงมาดราม่าแต่อาจารย์ไม่ได้ใส่ใจหรอกอาจจะเป็นเขาไม่รู้จริงนะมาเม้นบอกว่าไม่กลัวบาปเหรอมาโกหกคนว่าเลขไม่เข้าไม่เห็นมาลงก็อันนั้นก็เป็นเรื่องของเขานะครับ เอ่อก็เป็นเรื่องของเขานะก่อนกาฬสินธุ์ไม่ลง ให้วันหวยออกหรอกครับนะก็จะ ไลฟ์สดให้นะถ้าไปดูในใน YouTube ก็จะน่าจะจำได้หน้าวันพระนะอาจารย์ให้ไลฟ์สดก็น่าจะเป็นวันพระที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะเป็นวันพฤหัสนะเป็นวันพระก่อนด้วยวันที่ยี่สิบเอ็ด เนาะหวยออกวันที่หนึ่ง นะช่อง YouTube ก่อน นะทุกทุกแนวทางนะและก็ ณวันจันทร์นะครับก็คือจันทร์พุธศุกร์นะอาจารย์ไลฟ์ให้แนวทางนะ ก็จะให้ตลอดนะครับในส่วนของรัฐบาลและก็ลงปักโพสต์ น่าจะเป็นวันที่ยี่สิบห้า ทุกเพจนะครับ อันนั้นก็คือคนที่ ไม่รู้อยู่ตรงไหนก็ไม่ได้ว่านะมันเป็นโชคของแต่ละบุคคลนะนะเป็นโชคของแต่ละบุคคลไม่เห็นไม่เข้าถึงนะแต่เราไม่เข้าถึงให้เราคิดวิเคราะห์นิดหนึ่งนะครับนะเป็นผู้เสพเป็นผู้บริโภคข้อมูลข่าวสารก็เหมือนดูให้ดีมองแล้วเอาไปคิดไปวิเคราะห์เอานะครับเอ๊ะเราจะเม้นอะไรออกไปนะให้มันสร้างสรรค์มันจะได้เห็นถ้ามาอาจารย์มีอย่างนี้นะอย่างเดียวคือบล็อก แต่บอกอย่างเดียวนะถ้าในวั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 นพระนี่ มันฟีกแรงเลยอาจารย์ถ้าเห็นลักษณะนี้อาจารย์จะ มันไม่รู้นะช่วงช่วงไปบำเพ็ญเหมือนกันถ้าเป็นวันวันพระถ้ามีสิ่งแบบนี้ มันจะไปแรงมากนะครับเหมือนคำอะไรมันอาจจะเป็นมารมามาขัดขวางไม่อยากให้เราไม่ได้แต่เราก็อยากแบ่งปันเห็นเข้ามาดูมาทักดูหนึ่งล้านห้าแสนกว่านะครับเพื่ออยากมาเห็นนะครับนี้การมาดูไลฟ์สดเนี่ยเพิ่งจะแปดร้อยกว่าคนนะครับยังไม่ถึงล้านด้วยยังไม่ถึงแสนยังไม่ถึงพันก็ต้องรอต้องเห็นใจนะครับไม่ใช่ว่ามีอยากจะได้เนาะเห็นใจคนอื่นมั่งนะครับ ฮะ ตามนี้นะครับ อ่ะรัฐบาลประจำงวดวันที่ สิบเอ็ดเอ่อวันสิบหกนะครับวันอังคารที่สิบหกเห็นไหม หลุดนะครับสิบหกสิงหาคมหกห้านะวันไว้ออกวันอังคารนะครับแรมสี่ค่ำเดือนเก้า นะครับ นะฟันห้านะครับนะ ฟันห้านี้คือบนนะครับนะสังเกตนะ ชุดสามตัวอาจารย์มาไว้ที่เดียวกัน นะ ที่อาจารย์ฟันงวดที่แล้วฟันเก้า หลักร้อยของอาจารย์หนักที่หกนะหลักที่หกที่มันเป็นห้างวดเมื่อกี้หลักที่สี่ ก็เป็นเลขชุดสี่ที่มันมาที่อาจารย์จับเป็นสี่ นะครับถ้าอาจารย์เอาห้าอาจารย์เน้นไปที่เก้าห้าจะเอาห้ามาถามมันก็คงไม่แตกก็เลยตัดสินใจเอาสี่ นะครับนะเพราะนั้น ฟังจากปากแล้วนี่ชอบไหมนะมองออกเนาะตัวนี้ของอาจารย์ทุกคน มองออกนะ มองออกนะครับเพราะนั้นอาจารย์หนัก คือเลขท้ายเลขสามตัว นะครับหนักคือเลขท้ายเลขสามตัว นะมีมีอั้นนะครับมีอั้นแน่นอนชัวร์ นะครับเพราะนั้นใครมีโอกาส ก็ไปหาจัดลอตเตอรี่ไว้นะครับ เผื่อมันอั้นเผื่อได้ข้างเคียงเหมือนอาจารย์นะงวดที่แล้วนะครับได้เลขข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งนะครับรางวัลละหนึ่งแสน นะครับและส่วนตัวโต๊ดก็ได้ไปนะครับใครเล่นหกกลับก็ได้ไปนะ นะเพราะฉะนั้นอย่า มารอซื้อวัน ที่สิบห้า สิบหกเขาไม่เล่นกันนะครับสิบสี่ สิบห้า สิบหก คือในระบบแล้วเนี่ยมันอาจจะเหลืออยู่สามสิบบาทนะ บาทละสามสิบนี่ก็คือระบบใต้บาดาลหรือใต้ดินบ้านเราเนี่ยมัน มันอั้นนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย นะอยู่อย่าห่างจากโทรศัพท์เข้าดูบ่อยๆใครเล่นในระบบออนไลน์เข้าไปดูเติมเตรียมไว้เลยจากวันนี้เตรียมไว้นะครับอาจารย์ก็ทำแบบนี้บางแห่งเขาก็จะแจ้ง เอส เอ็ม เอส ติ้งนะกับอาจารย์จะอยู่กับโทรศัพท์รีบ เอาไว้เลยนะจะเป็นอย่างนี้ถามว่าไม่เคยเจอคำว่าอั้นนะครับไม่เคยเจอคำว่าอั้นนะถ้าเราบริหารจัดการถ้าเราใส่ใจในตรงนี้นะครับ นะ ชอบไหมนะครับถ้าชอบก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ ห้าบน นะครับห้าบน นะส่วนล่างใครอยากเห็นล่างก็มันเป็นสูตรรวมของใบฟ้าเดี๋ยวค่อยเจอกันใน ช่อง YouTube ออกก่อนพาจวดก่อนและก็น่าจะเป็น วันที่ สิบเอ็ดนะพฤหัสที่สิบเอ็ดนะใบฟ้า นะครับแต่ไม่ต้องไปรอใบฟ้าให้ไปจัดตัวนี้เพราะใบฟ้ากับชุดนี้คนคนทำคนเดียวกันนะครับกรกาฬสินธุ์คนเดียวนะ ชุดบน ชุดเดียวกันนะครับงวดที่แล้วก็ชุดบนชุดเดียวกันก็บอกอยู่นะครับ แต่รูปใบฟ้างวดนี้อาจารย์จะเอารูปไปลงด้วยนะรูปตัวเองไปใส่ด้วยนะคนจะได้ ไม่ต้องไปถามหานะครับนะครับตามนี้นะครับทุกคนนะ ตามนี้นะครับลองเอาไปพิจารณาดูนะครับนะวันนี้วันหยุดนะลองไปเดินดูตลาดนะติดไม้ติดมืออย่างละใบ นะ ประมาณ